อพาร์ตมิลค์ร้านนมสดปังปิ้ง อาหารเครื่องดื่ม อพาร์ตมิลค์เพชรเกษม หกสิบเก้า โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง สอง
A Place ห้องพักรายวัน ซอยเพชรเกษม หกสิบเก้า ห้องพักใหม่ สะอาดที่จอดรถสะดวกสบาย โทรเลย ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก ห้า ห้า เก้า หก สี่
สวัสดีค่ะ วันนี้งามพามาระนองกับร้านเด็ดที่อยากให้ทุกคนได้ลอง ฟาร์มเฮ้าส์ระนอง ร้านอาหารโฮมเมดสไตล์ฟาร์ม บรรยากาศอบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน ร้านตั้งอยู่บนถนนเรืองราษฎร์ถนนคนเดินสุดฮิตของชาวระนอง เดิมทีที่นี่เริ่มจากการทำฟาร์มไก่ไข่ แล้วขยายมาเปิดโรงแรมและร้านอาหาร ที่พีคก็คือ มาพักที่นี่ไม่มี Welcome Drink แต่มี Welcome Egg สุขภาพดีแบบไม่เหมือนใคร เมนูที่ต้องลอง ไก่ไข่แช่เหล้า ไก่ไข่ผัดโหงวก๊วย แกงไตปลากะทิ หมูทอดกะปิ ยำสามหอม แต่เมนูที่ย้ำเลยว่าต้องสั่งคือ หมูผัดแห่เก๋ เมนูโบราณของชาวระนอง ใช้เคยเค็มสด ผัดกับหมูนุ่มๆ ใช้ไฟแรง กลิ่นหอมเตะจมูกมาก กินกับข้าวสวยร้อนๆ คือที่สุด ถ้าใครมองหาที่พักน่ารัก อาหารดี บรรยากาศสงบ ฟาร์มเฮ้าส์ระนองตอบโจทย์สุดๆ ใครจะมาระนอง โทรจองล่วงหน้าได้นะคะ ที่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง สี่ สอง สี่ ห้า เก้า หรือ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง เจ็ด แปด สี่ สอง สอง สี่ มากี่ทีก็อร่อยเหมือนเดิม Meet and Eat Confirm